ที่จังหวัดสงขลาเราเตรียมที่จะแข่งขันก็คือการแข่งขันเซปักตะกร้อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งทางจังหวัดสงขลานะคะเรียกประชุมเตรียมความพร้อมค่ะ ในการเตรียมจัดการแข่งขันนะคะกีฬาเซปักตะกร้อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ซึ่งโครงการแข่งขันเซปักตะกร้อประจำปีนี้นะคะกำหนดแข่งขันระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ที่โรงยิมเนเซียมสนามกีฬาติณสูลานนท์จังหวัดสงขลานะคะ เพื่อส่งเสริมเรื่องของการออกกำลังกายนะคะ และก็การใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ ซึ่งการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ ก็มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการค่ะ ซึ่งเป็นการแข่งขันกีฬาเซปักตะกร้อนะคะ ซึ่งจัดขึ้นโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะ โดยใช้ชื่อว่าอบจสงขลาโอเพ่นคัพครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ก็มีการจัดเตรียมการแข่งขันนะคะ เตรียมความพร้อมทางเรื่องของที่พักเจ้าที่อำนวยการฝ่ายสถานที่ และก็สิ่งอำนวยความสะดวกในการจัดการแข่งขัน รวมถึงเตรียมงานด้านแพทย์พยาบาลฝ่ายประชาสัมพันธ์ รวมไปถึงการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ก็มีหน่วยงานที่รับผิดชอบเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงค่ะ